วันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของประเภทของประโยคนะครับ ประเภทของประโยคนั้นในภาษาอาหรับนั้นประโยค ใหญ่ๆเลยประเภทใหญ่ๆก็มีอยู่สองประเภทที่เราควรรู้จักนะครับ ก็คือ ประเภทแรกก็คือประโยคที่เริ่มต้นด้วยกับ คำกริยา อีกประเภทหนึ่งประโยคที่เริ่มต้นด้วยกับคำนามนะครับเราจะมาทำความรู้จักในวันนี้ ในประเภทแรกก่อนนะครับอันจุมละตุนฟิอลียะตุ คืออะไร จุมละฟิอลียะก็คือประโยคที่เริ่มต้นด้วยกับคำกริยานะครับ มาดูกอวาเอตหรือว่ากฎเกณฑ์ของ ของมันก็คือ กุลลุจุมละตินตะตะรักกะบุมินฟิอลินวะฟาอิลินตุซัมมาจุมละตันฟิอลียะตัน ทุกๆประโยคที่ประกอบ จาก การคำกริยาและฟาอิลผู้กระทำ ตุซัมมาจุมละตันฟิอลียะตันจะถูกเรียกว่าจุมละฟิอลียะ นะครับจะถูกเรียกว่าจุมละฟิอลียะก็คือประโยค ประโยคฟิอลียะ นะครับ คำใดก็ตามที่เริ่มต้นด้วยกับคำกริยา แล้วก็มี ที่อย่างที่เคยบอกไปแล้วคำกริยาจะต้องมีฟาอิลก็คือผู้ที่กระทำมันด้วยดังนั้นประโยคใดก็ตามที่เริ่มต้นด้วยกับคำกริยานั้นจะถูกเรียกว่าจุมละฟิอลียะนะครับ ต่อไปอีกประเภทหนึ่งของประโยคก็คืออันจุมละตุลอิสมียะตุ จุมละอิสมียะก็คือประโยคที่เริ่มต้นด้วยกับคำนาม มาดูคำจำกัดความของประโยคนี้ก็คือกุลลุจุมละตินตะตะรักกะบุมินมุบตะดะอินวะคอบารินตุซัมมาจุมละตัลอิสมียะตัน ทุกๆประโยคที่เริ่มต้นที่ถูกประกอบมาจาก มุบตะดาและคอบัต เราอธิบายไปแล้วนะครับเรื่องของมุบตะดาและคอบัตมุบตะดาก็คือคำเริ่มคอบัตก็คือเรื่องราว มุบตะดาและคอบัตทั้งสองนั้นจะต้องเป็นอิเซมหรือว่าเป็นคำนามทั้งสองนะครับ ตุซัมมาจุมละตันอิสมียะตัน มันจะถูกเรียกว่าจุมละอิสมียะ นะครับอันนี้ประโยคที่เริ่มต้นด้วยกับคำนามนะครับก็จะถูกเรียกว่าจุมละ อิสมียะ นะครับเอามาดูตัวอย่างของทั้งสองประโยคนะครับตัวอย่างแรกเป็นตัวอย่างของจุมละ ฟิอลียะประโยคที่เริ่มต้นด้วยกับคำกริยานะครับ ก็คือ คุซิลกีตาบะ คุซิลกีตาบะ คุซเนี่ยคุซิลมาจากคำว่าคุซเป็นฟิอามัรนะครับเป็นคำกริยาแปลว่า ท่านจงหยิบอัลกีตาบะหนังสือคุซิลกีตาบะ ท่านจงหยิบหนังสือ นะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างของประโยคที่เริ่มต้นด้วยกับ คำนามหรือว่าอิเซมนะครับ ก็คือจะเรียกว่าจุมละอิสมียะ คือตัวอย่างก็คืออัดดารุ วาซิอะตุน อัดดารุ วาซิอะตุน แปลว่าอัดดารุ อ่าแปลว่าบ้านวาซิอะตุนกว้าง บ้านหลังนี้กว้าง ดังนั้นอัดดารุวาซิอะตุนอัดดารุเป็นอิซิมนะครับเป็นอิซิมแล้วก็เป็นมุบตะดาวาซิอะตุนก็เป็นคอบัต นะครับ เป็นคอบัตดังนั้นประโยคที่ประกอบจากมุบตะดาและคอบัตจะถูกเรียกว่าจุมละ อิสมียะห์ นะครับ